สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารีวิวต้นพริกชี้ฟ้านะคะ มีน้องคนหนึ่งเนาะเขา ขอมานะคะ เลยรีวิวให้เขาดู เราก็จะมาถ่ายคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้รีวิวต้นพริก วันนี้รีวิวต้นพริกชี้ฟ้านะคะ ปีนี้เราหาต้นพริกไม่ได้เยอะเนาะเพราะโควิด เราได้มาต้นหนึ่งนะคะ ดกมากเหมือนกันนะคะ เราได้มาจากเวสโทรดเนาะ นี่ ตอนแรกไม่เคยปลูกนะคะพริกนี้เพิ่งซื้อครั้งแรกเราก็เลยไม่กล้าเอามาเยอะนะคะ เรามาทดลองต้นเดียว แต่ก็สมใจเนาะพริกดกมากเลยนะคะ ไว้ให้เขาสุกแล้วเราจะค่อยเก็บเนาะ อันนี้ยังเขียวอยู่พริกที่สวนเยอะแล้วนะ เก็บกินไปเรื่อยๆ เก็บกินกับลูกชายนะคะ แต่ที่บ้านกินเผ็ดทุกคนยกเว้นลูกสาว ก็ยังพอได้กินนะคะ นี่มาคลิปสั้นๆเนาะ เรามา พี่ เรามาถ่ายคลิปสั้นๆ เพราะน้องเขาขอมาเขาบอกว่า อยากเห็นพริกชี้ฟ้าบ้านเรา ดู มีแต่ลูก สวยๆ มีทุกกิ่งนะคะ ลูกสวยๆ ต้นนี้จะล้มไปฝั่งนู้นแล้วเนาะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ สวยรอให้สุกแล้วเราค่อยเก็บ รีวิวให้น้องดูแล้วนะคะ นี่ดูพริกชี้ฟ้าเรา ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุก subscribe ที่ support เรานะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ เราไม่ถ่ายเยอะเนาะเพราะแค่นิดเดียว สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ